ฮูดัง ฮูดังอย่าบ่มีเอ็นเนี่ยอืม ของกินยากเวลาเฮ็ดเฮ็ดแล้วมาเฮ็ดแล้วมากินแบบเปื่อยๆเลยโคตรแซ่บเลยมองเฮ็ดกินยากๆไหม โอ้โห ร้อนๆครับมาผมเลย หามไปแล้ว หางไปแล้ว มาตอนที่ขาง่วหรือว่าตีนง่วเลยครับผม โอ้ ที่เด็ดอย่างหนึ่งครับผมจมูกง่วผมหรือว่าหูดังครับผม เนี่ย เออ ไอ้เหมือนเดิม โรยอย่างไรสั่งเข้าไปเอา สุดท้ายและท้ายสุด เงา เป็นคล้ายๆกับว่าซุปหางงัวนะแต่ว่ามันเป็นตีนงัวกับหูดังงัวโอ้โห ไม่อยากผ่านนะ ขอก่อนว่าเป็นอย่างไร หูดังมันนี่ โอ้ ครับครับ ขาคอขาคอ ขากี่ขาจักขาขายังไงวะ ช้ำๆกันนะ เอ็นเอ็นมัน จุดๆหน่อย แซ่บคักว่ะ มันก็ออกแนวแบบกึบๆพร้อมเป็นขา เอ็นมันหลาย ผู้ดัง ผู้ดังอย่าบ่มีเอ็นเนี่ยอืม ว้าคักขนาดวะ หูดังจ้วงปวงมันนี่ใส่มันเลย อื้อหือ ของกินยากเวลาเฮ็ดเฮ็ดแล้วมาเฮ็ดแล้วมากินแบบเปื่อยๆเลยโคตรแซ่บเลยมองเฮ็ดกินยากๆไหม มันฝรั่งจนมาเปื่อย เบิ่ง โอ้ คักขนาดนี้ แซ่บนัวคือกันครับพี่น้องปัง